สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภเดือนมีนาคม สำหรับเดือนมีนาคมนี้ ดาวใหญ่ทั้งสี่ดวงอยู่ในเกณฑ์และทิศทางที่ดี อีกทั้งดาวอังคารดาวเสาร์ดาวราหูและดาวพฤหัสเป็นดาวปริวัติเกษตรสลับเรือนสี่ราศีอีกทั้งดาวอาทิตย์ก็เป็นทั้งดาวองค์เกณฑ์และเป็นอุดมเกณฑ์และดาวศุกร์เจ้าเรือนตนุมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเทวีโชคส่งผลดีทั้งด้านการงานการเงินโชคลาภและด้านคู่ครองความรักแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากอีกทั้งดาวพฤหัสเจ้าเรือนมรณะโคจรสถิตภพวินาศส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่รอดพ้นจากความสูญเสียเศร้าโศกพลัดพราก และรอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงทำให้ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตาอยู่ในสภาวะที่มีความสุขสดใสร่าเริงเบิกบานกับรายได้และผลประโยชน์ที่ได้รับสำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภก็อยู่ในทิศทางที่ดีมีแนวโน้มที่จะให้คุณแก่เจ้าชะตาสำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีจะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรต่อเจ้าชะตา รับฟังได้ดังคำพยากรณ์ต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภคือดาวพุธ หลังวันที่3มีนาคมเป็นต้นไปจนตลอดทั้งเดือนดาวพุธดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพลาภะ ช่วงระหว่างวันที่3ถึงวันที่14มีนาคมช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดการลงทุนด้านธุรกิจการเงินถ้าได้ร่วมหุ้นลงทุนกับผู้อื่นหลายๆคนหรือการหาเงินร่วมกับผู้อื่นจะประสบผลสำเร็จด้านการเงินเป็นอย่างดีทั้งนี้เพราะช่วงนี้ดาวพุธดาวแห่งการเงินมีตำแหน่งดาวเป็นประเกษตรสำหรับธุรกิจด้านการหมุนเงินการลงทุนด้านการเงินการออกเงินกู้หาดอกเบี้ยการค้าขายและการเป็นนักธุรกิจด้านการเงินจะสร้างผลประโยชน์และรายได้ด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างสูง และมักจะมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่อยู่อย่างบ่อยครั้ง สำหรับรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์และรายได้ด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศช่วงนี้ก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องอีกทั้งศัตรูคู่แข่งด้านธุรกิจการเงิน จะเลิกคิดร้ายกลับมาเป็นมิตรอำนวยผลประโยชน์ทำให้ได้จับเงินก้อนใหญ่อย่างไม่คาดคิดอีกทั้งช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินพิเศษเป็นเงินก้อนใหญ่ที่นอกเหนือไปจากรายได้หลักโดยบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาจะสนับสนุนด้านการหาเงินเป็นอย่างดี อีกทั้งระยะนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงด้านการเงินครั้งใหญ่ถ้าพื้นดวงเดิมดีอาจพลิกชะตาชีวิตไปสู่ความร่ำรวยมั่งคั่งได้อย่างไม่คาดฝัน สำหรับการเสี่ยงโชคด้านการเงินมีโอกาสสูงที่จะได้รับรางวัลใหญ่โดยให้บุตรบริวารหรือผู้อื่นไปซื้อหามาให้อย่าไปซื้อหาด้วยตนเองจะมีโชคได้รับรางวัลใหญ่สมปรารถนา อีกทั้งช่วงนี้ยังจะมีรายได้ด้านการเงินที่เกิดจากการริเริ่มสร้างผลงานและวิธีการหาเงินใหม่ๆโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการหาเงินสร้างผลประโยชน์และรายได้ด้านการเงินเป็นอย่างสูง สำหรับช่วงนี้มีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้รับมรดกพินัยกรรมหรือมรดกตกทอดด้านการเงินที่เกิดจากการลงทุนด้านธุรกิจการเงินกับหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาเก่าๆที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือจากต่างประเทศ ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนด้านการเงินของเจ้าชะตาอยู่ในสภาวะที่มั่นคงถาวรเป็นอย่างมาก สำหรับข้อควรระวังด้านการเงินช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่เป็นจำนวนมากดังนั้นรายรับรายจ่ายด้านการเงินควรเข้มงวดควบคุมให้รัดกุมอย่าไว้ใจใครให้มากนักปัญหาและข้อขัดแย้งด้านเอกสารและสัญญาในการร่วมหุ้นลงทุนในธุรกิจด้านการเงินจะลงชื่อหรือเซ็นชื่อในสัญญาข้อผูกพันใดๆควรพิจารณาอย่างรอบคอบอาจสร้างปัญหาด้านการเงินให้ติดตามมาได้ในภายหลังสำหรับรายได้ด้านการเงินที่ได้มาควรเก็บรักษาให้ดีหรือนำไปซื้อทรัพย์สินมาเก็บไว้แทนเงินหรือนำไปลงทุนในธุรกิจด้านต่างๆจะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพุธดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพลาภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวประเกษตรอยู่ร่วมเรือนดาวราหูที่เป็นดาวปริวัติเกษตรเป็นคู่ศัตรู และอยู่ร่วมเรือนดาวเกตเป็นคู่วาทศิลป์และโยกกับดาวศุกร์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเทวีโชคเป็นคู่ธาตุคู่เสน่ห์อีกทั้งยังโยกกับดาวอังคารเป็นคู่วาทะคู่วิชาการและโยกลัคนาจึงอาจส่งผลเสียหายด้านการเงินให้เกิดขึ้นได้ดังกล่าว วันที่ 14 มีนาคมดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีมีนสถิตภพลาภะและวันที่ 15 มีนาคมดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีกุมสถิตภพกัมมะ ช่วงนี้จะมีการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์ ด้านธุรกิจการเงินกับคนหมู่มากจึงมักจะมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด โชคลาภด้านการเงินมักจะมีอยู่อย่างเสมอเสมอ มักมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่อยู่อย่างบ่อยครั้ง สำหรับด้านการเสี่ยงโชคด้านการเงินก็ยังมีโอกาสเป็นอย่างสูงอีกทั้งรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์และรายได้ด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนมีนาคม สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภตลอดเดือนมีนาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภคือดาวราหูตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนโคจรสถิตภพลาภะ ส่งผลให้เจ้าชะตาโชคดีมีงานทำอยู่อย่างไม่ขาดสถานะด้านการงานจะมั่นคงถาวรเป็นอย่างมากอีกทั้งด้านการงานจะมีเข้ามาหลากหลายรูปแบบการเปลี่ยนแปลงด้านการงานอาจจะมีอยู่บ้างเช่นเปลี่ยนงานใหม่โยกย้ายตำแหน่งงานหรือเปลี่ยนอาชีพด้านการงานแต่ก็อยู่ในทิศทางที่ดีมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะประสบผลสำเร็จในภายภาคหน้าอีกทั้งจะมีงานพิเศษเข้ามาให้ทำเป็นงานใหญ่ที่มีรายได้สูงนอกเหนือไปจากงานหลักสำหรับด้านการงานที่เกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ ช่วงนี้ถ้าได้ร่วมลงทุนหรือเริ่มดำเนินการจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีระยะนี้อำนาจบารมีชื่อเสียงและเครดิตด้านการงานจะมีเป็นอย่างมากเป็นที่นิยมเชื่อถือของผู้ที่อยู่รอบข้างและผู้คนทั่วไป ส่งผลให้มีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่อย่างบ่อยครั้ง อีกทั้งช่วงนี้จะมีการริเริ่มสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆโดยบุตรบริวารคู่ครองคนรักและเพศตรงข้าม นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาให้พัฒนาด้านการงานและประสบผลสำเร็จด้านการงานเป็นอย่างดีสำหรับธุรกิจด้านการงานที่ลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศหรือการไปทำงานยังต่างประเทศมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จในผลงานสร้างชื่อเสียงเกียรติยศและรายได้ด้านการงานเป็นอย่างสูงช่วงนี้มีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้รับมรดกพินัยกรรมหรือมรดกตกทอดด้านการงานที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศจากคู่สัญญาหรือหุ้นส่วนเก่าๆสำหรับพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการค้าขายทุกชนิดช่วงนี้ด้านการค้าขายจะเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงรูปแบบการค้าขายโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการค้าขายเช่นการขายส่งขายปลีกนำเข้าส่งออกและรับส่งสินค้าทางออนไลน์และจะประสบผลสำเร็จสร้างรายได้ผลประโยชน์เป็นอย่างดี อีกทั้งจะมีมรดกตกทอดด้านการค้าขายเป็นที่ค้าขายทำเลทองจากผู้ที่เลิกทำกิจการการค้าขายหรือย้ายไปค้าขายที่อื่นสำหรับผู้ที่มีอาชีพทำงานประจำเช่นทำงานบริษัทห้างร้านโรงงานรับเหมารับจ้างรับราชการหรือผู้ประกอบธุรกิจงานกลางคืนจะประสบผลสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองในอาชีพการงานและอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงานอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งงานให้สูงขึ้นและได้รับมรดกตกทอดด้านการงานแทนที่ผู้ที่ลาออกหรือโยกย้ายไปตำแหน่งอื่นและจะได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมสำหรับผู้ที่ว่างงานตกงานกำลังหางานทำหรือกำลังสมัครงานมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้งานที่ดีทำดังหวังในช่วงนี้สำหรับงานที่จะได้ทำถ้าได้ทำงานในบริษัทที่เจ้าของกิจการเป็นชาวต่างชาติจะประสบผลสำเร็จในผลงานเป็นอย่างดีอุปสรรคและปัญหาด้านการงานพอมีอยู่บ้างช่วงนี้จะมีงานเข้ามาให้ทำหลากหลายรูปแบบหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงด้านการงานต้องเจอกับผู้คนที่ร่วมงานมากหน้าหลายตาอุปสรรคและปัญหาจึงมักจะมีเกิดขึ้นดังนั้นควรอย่าใช้คำพูดกับผู้ร่วมงานให้รุนแรงมากนักอาจสร้างผลเสียหายด้านการงานให้เกิดขึ้นได้อีกทั้งจะเซ็นเอกสารหรือสัญญาข้อผูกพันในธุรกิจการลงทุนด้านการงานใดๆควรพิจารณาให้รอบคอบอย่าไว้ใจใครให้มากนักอาจส่งผลเสียหายด้านการงานให้เกิดขึ้นได้ในภายหลังที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวราหูดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพลาภะอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพุธเป็นคู่ศัตรูคู่ผลประโยชน์และดาวราหูโยกกับดาวศุกร์ที่เป็นทั้งเจ้าเรือนอริและเจ้าเรือนตนุที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเทวีโชคเป็นคู่โชคลาภไม่คาดฝันและดาวราหูโยกกับดาวอังคารเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนวินาศที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดและเป็นดาวปริวัติเกษตรเป็นคู่ธาตุลมอีกทั้งดาวราหูดาวแห่งการงานยังโยกกับดาวมฤตยูเจ้าเรือนกัมมะและโยกลัคนาจึงส่งผลดีด้านการงานมักมีโอกาสได้จับงานใหญ่ดังกล่าวไว้เบื้องต้นสรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภตลอดเดือนมีนาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของคู่ครองความรักดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภคือดาวอังคาร ระยะวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มีนาคม โคจรสถิตภพสุภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดและเป็นดาวปริวัติเกษตรสำหรับดาวแห่งความรักช่วงนี้มีตำแหน่งดาวที่ดีและอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนโสดระยะนี้มีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้พบรักผู้ที่ได้พบและคิดจะนำมาเป็นคู่ร่วมชีวิตรักเป็นผู้ที่มีรักแท้ซื่อสัตย์และจริงใจเป็นคู่สร้างคู่สมกันมาแต่ปางก่อนเป็นผู้ที่เทิดทูนบูชาความรักเหนือสิ่งอื่นใดถึงจะยากดีมีจนก็ไม่เป็นอุปสรรคขัดขวางยังคงให้ความรักที่แท้และซื่อสัตย์จริงใจอยู่อย่างสม่ำเสมอและคอยช่วยเหลืออยู่อย่างตลอดอีกทั้งผู้ที่จะได้พบจะเป็นคนที่ขยันขันแข็งด้านการงานเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อคนรอบข้างและผู้คนทั่วไปทั้งยังเป็นผู้ที่มีฐานะดีทั้งด้านความเป็นอยู่และอาชีพการงานและมักจะนำโชคมาให้อยู่อย่างเสมอเสมอแต่งงานแล้วชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่นอุดมด้วยโภคทรัพย์และตำแหน่งหน้าที่การงานและใช้ชีวิตรักอยู่ร่วมกันจนแก่จนเฒ่า สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ด้านคู่ครองความรักจะมั่นคงถาวรและซื่อสัตย์จริงใจต่อกันเป็นอย่างมากอีกทั้งช่วงนี้ดาวแห่งความรักมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้พาคู่ครองคนรักไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดหรือต่างประเทศอีกทั้งจะไปไหนมาไหนคู่กันอยู่เสมอๆส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น วันที่ 15 มีนาคมดาวอังคารดาวแห่งคู่ครองความรักยกเข้าสู่ราศีกุมโคจรสถิตภพกัมมะเป็นดาวปริวัติเกษตรอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาวิราชและอยู่ร่วมเรือนดาวเสาร์เจ้าเรือนสุภะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรสำหรับคนโสดช่วงนี้ดาวแห่งความรักถึงจะมีตำแหน่งดาวที่ดีแต่คนโสดยังไม่มีเกณฑ์ที่ดีด้านความรักเพราะถ้าหากได้พบรักและได้นำมาเป็นคู่ร่วมชีวิตเจ้าชะตามักจะต้องทำงานหนักอย่างเหน็ดเหนื่อยเพื่อช่วยเหลือฐานะความเป็นอยู่ให้แก่ครอบครัวญาติพี่น้องของคนรัก ดังนั้นช่วงนี้อดใจรอไว้ก่อนจะเป็นการดีครับ สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วระยะนี้ด้านความรักจะมั่นคงถาวรเป็นอย่างมากอีกทั้งช่วงนี้เจ้าชะตาจะได้ร่วมมือกับคู่ครองคนรักปรึกษาหารือทำมาหากินหรือทำงานร่วมกัน สร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการงานเป็นอย่างสูงส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักดำเนินชีวิตรักและครอบครัวไปอย่างราบรื่นอีกทั้งด้านการพากันไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีระยะนี้โชคลาภด้านความรักมักจะมีเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอๆถ้าเกิดอุปสรรคและปัญหาด้านความรักใดๆเกิดขึ้นก็มักจะมีผู้ใหญ่และผู้ที่อยู่รอบข้างคอยช่วยเหลือไกล่เกลี่ยให้เป็นอย่างดีช่วงนี้อุปสรรคและปัญหาด้านความรักพอมีอยู่บ้าง ระยะนี้ให้ระมัดระวังผู้ใหญ่บางคนอาจคิดแย่งชิงหรือกีดกันด้านความรักทำให้เกิดปัญหาด้านความรักขึ้นดังนั้นควรรักษาอารมณ์ให้ดีพิจารณาปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างรอบคอบปรับความเข้าใจกันให้ดีให้เกียรติซึ่งกันและกันและเพิ่มความเชื่อมั่นด้านความรักให้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมก็จะผ่านอุปสรรคและปัญหาต่างๆเหล่านี้ไปได้ด้วยดีและดำเนินชีวิตรักและครอบครัวร่วมกันไปอย่างราบรื่น สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่มีข้อพิพาทบาดหมางด้านความรักทำให้ต้องเหินห่างหมางเมินต่อกันช่วงนี้มีโอกาสเป็นอย่างสูงและมีแนวโน้มที่จะกลับมาคืนดีกันอีกครั้งใช้ชีวิตรักอย่างหวานชื่นและยังเพิ่มความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภเดือนมีนาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีพฤษภคือดาวพฤหัส ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนโคจรสถิตภพวินาศช่วงนี้ดาวพฤหัสที่เป็นทั้งเจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนมรณะโคจรสถิตภพวินาศทำให้ภพวินาศไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ส่งผลดีทำให้เจ้าชะตาช่วงนี้จะรอดพ้นจากความสูญเสียเศร้าโศกและรอดพ้นโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงอีกทั้งยังส่งผลดีให้แก่ดาวพฤหัสเจ้าเรือนลาภะและดาวต่างๆที่สถิตภพลาภะเป็นอย่างมากระยะวันที่1ถึงวันที่14มีนาคมช่วงนี้จะเกิดโชคใหญ่ด้านการงานส่งผลให้มีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่เสมอๆการลงทุนธุรกิจการงานด้านใดก็มักจะโชคดีประสบผลสำเร็จถ้ามีการประมูลหรือการประกวดราคาด้านการงานใหญ่ที่มีรายได้สูงก็มักจะมีโชคชนะการประมูลดังหวังอีกทั้งผู้ที่มีอาชีพเกี่ยวกับด้านการกีฬาหรือเป็นนักกีฬาจะชนะการแข่งขันได้รับรางวัลชื่อเสียงเกียรติยศจนเป็นที่เลื่องลือ ระยะนี้ศัตรูในธุรกิจด้านต่างๆจะกลับกลายมาเป็นมิตรส่งผลให้เกิดโชคลาภใหญ่อย่างไม่คาดคิดอีกทั้งยังจะมีโชคที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์และโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศญาติพ่อแม่พี่น้องคู่ครองคนรักหุ้นส่วนและเพศตรงข้ามมักจะนำโชคมาให้หรือมีส่วนร่วมทำให้เกิดโชคลาภการลงทุนเสี่ยงโชคในด้านต่างๆมักจะโชคดีประสบผลสำเร็จดังหวังที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพฤหัสดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพวินาศมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นดาวปริวัติเกษตรโยกกับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนพันธุเป็นคู่มิตรและดาวพฤหัสโยกกับดาวเสาร์เจ้าเรือนกัมมะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่พระคู่โจรอีกทั้งดาวพฤหัสยังจตุโกณกับดาวศุกร์เจ้าเรือนอริและเจ้าเรือนตนุที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเทวีโชคเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์และจตุโกณกับดาวอังคารที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดและเป็นปริวัติเกษตรเป็นคู่สมพลจึงส่งผลดีด้านโชคลาภดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ 14 มีนาคมดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีมีนสถิตภพลาภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาวิราชและวันที่ 15 มีนาคมดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีมีนช่วงนี้โชคใหญ่ด้านการงานโชคด้านอสังหาริมทรัพย์และโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศหรือโชคลาภจากการไปทำงานยังต่างประเทศก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างไม่ขาดช่วงนี้โอกาสที่จะเกิดโชคใหญ่ในธุรกิจและการลงทุนด้านต่างๆมักจะมีอยู่อย่างเสมอๆสร้างรายได้และผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างสูงระยะนี้ด้านโชคลาภยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนมีนาคม ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพฤหัสดาวแห่งโชคลาภโยกกับดาวอังคารที่เป็นดาวปริวัติเกษตรเป็นคู่สมพลอีกทั้งยังโยกกับดาวศุกร์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาวิราชเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์และดาวพฤหัสโยกกับดาวเสาร์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรจึงส่งผลดีทำให้เกิดโชคลาภใหญ่ดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีพฤษภตลอดเดือนมีนาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภคือ ทิศประจำตัวตนคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนทิศแห่งการงานคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ฝั่งอ่าวไทยทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศใต้ ทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันออกเฉียงใต้แถบจันทบุรี สำหรับการคำนวณหาทิศสิริมงคลให้ใช้ที่อยู่ปัจจุบันเป็นศูนย์กลางและคำนวณหาทิศสิริมงคลดังกล่าวไว้เบื้องต้นสำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันเช่นจะเดินทางออกจากบ้านเดินทางไปท่องเที่ยวหรือไปประกอบธุรกิจด้านต่างๆหันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคลซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคล จอดรถหันหัวรถไปทางทิศที่ดีโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกนั่งเก้าอี้นั่งในทิศที่ดีทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีพฤษภครับ สำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภคือ เลข 6 เลขประจำตัวตนเลข 4 เลขแห่งการเงินเลข 8 เลขแห่งการงานเลข 5 เลขแห่งโชคลาภเลข 7 เลขแห่งความเจริญรุ่งเรือง สำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวัน ใช้ในการสวดมนต์กี่จบปักธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร ATM และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนไว้บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับเลข 8 เลขแห่งการงานปักธูป12 ดอกบูชาพระพุทธรูปปางป่าเลไล เลข 4 เลขแห่งการเงินปักธูป17 ดอกบูชาพระพุทธรูปปางอุ้มบาทเลข 7 เลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองปักธูป10 ดอกบูชาพระพุทธรูปปางนาคปรกเลข 5 เลขแห่งโชคลาภปักธูป19 ดอกบูชาพระพุทธรูปปางสมาธิ จะอธิษฐานขอพรสิ่งใดได้ตามความประสงค์ครับจะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้น ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้าน คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นภยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวง มีความสุขความเจริญตลอดปี 2567 นี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับ โชคดีตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ